อืม โอเค ใช้วิธีนี้ โอเค แน่นหนามาก เกมคือแทบจะดูไม่ออกว่าข้างในเป็นเกมอะไร แต่ก็นั่นแหละ เพราะเราซื้อมา เกมนี้มันเป็นเกมภาคต่อ แบบว่า มันมีทั้งหมด ตอนนี้มันมีสามภาค คือภาค Norn nine War Common แล้วก็ Last Era แล้วก็ Act June แต่ว่า Act June ยังไม่มีภาคภาษาอังกฤษ รออยู่เหมือนกัน จะมีภาค Act June ไหมรอถ้าอังกฤษมี Act June ก็ดี เพราะว่า อ่านญี่ปุ่นไม่ออก <laughs> เคยเล่นมุดแบบ เคยเล่นแบบเถื่อนอะด้วยภาษาญี่ปุ่นแล้วเรารู้สึกแบบ เออ skill ภาษาญี่ปุ่นอันน้อยนิดของเรามัน น้อยเหลือเกินโอ้ยทำไมเขา คือมันดีมากนะเขาก็แน่นดีแหละ แต่มันก็แน่นเกินพี่ โอเค ไม่เป็นไรขาดไปแล้ว เอาเถอะ ได้เท่านี้ก็ดีแค่ไหน โอ้ยเนาะ แน่นจัง ก็คือข้างในไม่บุบสลายแน่นอนอะแบบนั้นเลย โอ้ แกะเสร็จไหมวันนี้ โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้ my god โอเค น่าจะ ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว กี่ชั้นเนี่ยคุณพี่ โอเค ถึงตัวเครื่องละ โอ้ my god อ่าฮะ อันนี้ อันนี้ลาเขาก็บอก เนี่ย Norn nine last era เย้ ในที่สุดกรี๊ด เราจะได้เล่นภาคต่อจะได้รู้สักทีว่าภาคต่อเป็นยังไง มันก็เป็นสำหรับเกมนี้มันก็เป็นแนว แฟนตาซีไซไฟ romance หรือก็มันเป็นเกมจีบหนุ่มอะเนาะ มันก็ต้อง romance แหละ แต่มันแฟนตาซีไซไฟแล้วมันก็สนุกมากสำหรับนี่ เพราะว่ามันมีความ เขาเรียกอะไรพอร์ตมันมีดีมากกว่าแค่จีบหนุ่ม จริงๆ ตอนแรกจะซื้อแบบแค่ standard แต่ว่ามันโซเอาไปแล้วอะ standard ก็เลยต้องซื้อ limited มา ก็ limited ก็หน้าตาประมาณนี้ใช่ไหม อ่ะ มาเปิดดูข้างใน ชื่อนี่ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเกม เขาบอกว่ามันจะสำหรับ limited ใช่ไหม ก็จะมีนี่พวงกุญแจ พวงกุญแจน้องมิโคโตะของฮารุแล้วก็นานามิน่ารักนะ พวงกุญแจน่ารัก อันนี้สติกเกอร์ โอ้ยแกะสิ สติกเกอร์เขาก็บอกว่าอะไรนะ มันจะมี ฮิโยโกะทั้งหมดกี่ลายไม่รู้ หนึ่ง สอง สาม แต่น่ารักดีนะฮิโยโกะ โอ้ยน่ารักน่ารักแหละเอ็นดู อันนี้ดิ นี่น้องตัวในรูนาซึฮิโกะ เออ พูดเรื่อยเปื่อยมาก ใช่แล้ว เพราะว่า ไม่เคย ทำแนววิดีโอแนวนี้สักที ก็ครั้งแรกจ้า ขอพูดเรื่อยเปื่อยเหอะ จริงๆ อันนี้เขาบอกว่าเห็นมันบอกว่าเป็นโปสเตอร์ป่ะ แต่มันเป็นโปสเตอร์ผ้า เฮ้ย มันโอเคนะ มันไม่ได้เป็นโปสเตอร์กระดาษนะเว้ย มันแบบเป็นผ้า อู้โอ้ยโอ้ยคือ คือถ่ายจากโทรศัพท์มันก็ได้แค่นี้แหละ มันก็เลยไม่เต็มแต่ว่าดูดีมาก น่ารัก โอ้ย คือแบบเป็นการ์ตูนแล้วก็เป็นเกมในความทรงจำมาก ชอบตั้งแต่สมัยมัธยมตอนนี้เออ เออ เอาเป็นว่านั่นแหละจ้า ชอบตั้งแต่สมัยมัธยมจนตอนนี้ เออ ก็อายุไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเรา คือจริงๆตอนแรกตอนที่รู้จักเรื่องนี้ครั้งแรกเราเด็กกว่าตัวละครในเรื่องด้วยซ้ำ ใช่ ตัวละครในเรื่องก็ประมาณสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบกว่าอะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้คือ อายุนำหน้าตัวละครบางตัวไปแล้วจ้า อันนี้ใส่ไปก่อนไม่เป็นไรหรอก ยังไงแล้วคงไม่น่าเอาไปขายต่อแล้วละ เอาคงเก็บของเราเองนี่แหละ ใช่ ไม่เป็นไร ทีนี้ก็ อืม limited ก็จะมีนี่ด้วย photobook มั้ง ถ้าจำไม่ผิด มี photobook ร้อยกว่าหน้ามั้ง ใช่ไหม ก็ดีนะ ก็ดูน่ารักดีนี่ เอามีแต่มีรูปตั้งแต่วาคอมมอนด้วย นี่ โอ้มี photobook ตั้งแต่วาคอมมอน วาคอมมอนอะ คือนี่คือนี่เล่นเถื่อน กับเล่นถูกลิขสิทธิ์ ก็คิดอยู่ว่าจะซื้อลิขสิทธิ์ เพราะว่าตอนแรกที่เล่นเถื่อน เพราะว่าอะไร สมัยนั้นยังไม่มีตังค์ซื้อเครื่องเล่นเกม ใช่ ใครหลงเข้ามาดูก็นั่นแหละค่ะ อันนี้จะเป็นแนวพูดไปเรื่อย แล้วก็รีวิวให้ดูไปในตัวว่า เอ้ย แบบมันมีอะไรบ้าง มีรัดเอล่า โอ้ สวยอะ ปาด ก็ อุ้ย มี comic ด้วย นี่นี่นี่ก็คือมันมัน อือหือ เฮ้ย ภาพใหม่เนาะ คือจริงๆก็เคยเห็นรูปพวกนี้ในเน็ตไปแล้วเลยเนาะ แต่ก็เอาเหอะ นี่ก็ดี อืม มีภาพล่างด้วย อ่า แต่เป็นภาษาอังกฤษอะ เคยเห็นเวอร์ชันแต่เป็นภาษา ก็ดีนะ ภาษาอังกฤษก็ดี อืม น่ารัก มี comic ก็น่ารักนะ แต่เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปซื้อเองได้นะ แต่เพราะว่าเกมนี้อย่างที่บอกมันสนุก อ่ะ เก็บ อันนี้เก็บ เก็บก่อน อือฮึ ต่อมา เฮ้ เอ่อ อันนี้ก็ต้องแกะใช่ไหม ใช่ใช่ กลัวแกะแล้วมันจะทำมันบุบสลายจุง แต่ก็ต้องแกะ โอ้ยเนาะชีวิต โอเค โอ้ น่ารัก อันนี้คือยังมีอันนั้นอีกเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ มีมาเออมีอีกเหรอข้างใน อันนี้คือ คืออะไรวะ แกะ เราไม่มีทางรู้ว่ามันคืออะไร ถ้าเราไม่แกะใช่ไหมล่ะ อืม น่ารักอ่ะ น่ารักนะ เออ ก็ ก็โอเคมั้ง เป็นคุ้มค่า ถึงจะ <clears throat> แพงแบบกระอักเลือดนิดนึง ก็สำหรับค่าตัวเซตนี้นะ คือเหมือนถ้ามัน ถ้าเป็นแบบ standard เหมือนจะอยู่ที่ประมาณพันแปดนิดๆ พันแปดเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ แต่ประมาณนั้น เท่าที่ส่องมา แต่ว่าถ้าเป็น limited ก็ สี่พันนิดๆ แต่ว่าใช้โค้ดส่วนลดใน Shopee มา ก็เลยทำให้ได้มาในราคา สามพันสามร้อย สำหรับเกมนี้ ในอนาคตก็คิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะ ถ้ามีโอกาสจะ จะซื้อเกมอื่นมาเล่นแล้วก็มารีวิวให้เห็น แต่ว่าอันนี้ก็จะขอดูก่อนว่าที่ซื้อมานี่เล่นได้จริงเปล่า จริงๆชาร์จแบตอยู่นะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร เอามาเปิดแป๊บหนึ่ง อุ้ยอุ้ย เพิ่งซื้อมาเลยอะ แบบมามาส่งคนเดียวกันด้วยทั้งเกมทั้งตัวนี้ โอเค test เกมมาเลยมา ก็โอ้ย ชีวิต เพิ่งชาร์จยังชาร์จไม่เสร็จด้วย แต่ก็ต้อง test เกม test test เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะปิดแล้ว อืม แล้วก็แต่ว่า อืม ไว้ว่างๆเดี๋ยวจะรีวิวดีไหมนะ รีวิว อุ้ย รีวิวไว้ รีวิวไว้ภาคที่แล้วไง แต่ภาคนี้เราจะรีวิวแน่ๆ รีวิวภาคที่แล้วคิดก่อน แต่ว่าภาคนี้จะรีวิวแน่ๆ เฮ้ย อันนี้มันเปิดยังไงนะอะเอ๊ะ มันใส่ยังไงนะ แป๊บ กลัวใส่พลาดมาก ชีวิตคนเพิ่งเคยใช้ ถ้าวิดีโอนี้มันแปลกๆยังไงก็นั่นแหละ ก็เพิ่งเคยซื้อมาเล่นเหมือนกัน เราก็กังวลเหมือนกันเด้อ โอ้ย How to ใส่เกมการ์ดเอ่ย อ๋อ อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ่ามาแล้ว ใส่ได้เล่นได้ใช่ไหม โอเค ทุลักทุเลว่ะ โอเค มันก็ต้องโหลดข้อมูลนิดนึง มาดู เป็นอย่างไร ถ้า แต่ก็จะ แล้วหลังจากเล่นก็จะมารีวิวอีกรอบดีไหมนะ นี่แหละ อยากทำอะไรแบบนั้น พูดไปเรื่อย โอเค อันนี้จะข้ามไปละกัน ไปหาฟังเองได้ จริงๆมันมีเพิ่มเสียงใช่ไหม อ๋อ อันนี้โหมดนี้เขาใช้ได้แค่แบบนี้เนาะ ก็ โอเค ก็ดูดีนะ อ๋อ อืม โอ้ย ก็ อ๋อ ลืมอีกแล้ว อือฮึ ก็เกมภาคนี้มันก็จะเป็น เขาแบ่งเป็น Prelude Concerto กับ Fugue เหรอ ไม่รู้อ่านไม่ถูก แฟนตาเซีย อืม อ่าฮะ ก็ต้องเล่นเป็น Prelude กับ Concerto แล้วก็ Fugue ถ้าจำไม่ผิดแต่ Fugue เนี่ยมันเหมือนจะเป็น feel ว่ามุมมองของฝั่งผู้ชายไปภาคที่แล้วว่าเออสุดท้ายแล้วว่าการที่เขาเป็นยังไงแล้ว Prelude ถ้าจำไม่ผิด ก็น่าจะเป็นว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นยังไงเรื่องมันเป็นไปมายังไงแบบแต่ละคนถึงได้แบบมาขึ้นเรือได้ Concerto ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นว่าเออชีวิตหลังจากคราวจากเกมที่แล้วอ่ะสุดท้ายแล้วหลังจากเขาจบด้วยกันด้วยกันด้วยดีเนี่ยเขาเป็นยังไงต่อ ส่วนแฟนตาเซียเหมือนเป็นโลกชิบิเหมือนทุกคนในเรื่องกลายเป็นชิบิไปหมดแล้วก็ต้องทำภารกิจสักอย่างมั้ง แล้วถึงจะผ่านมา เราก็ดูพูดไม่รู้เรื่องนะ อืม ก็พิรุธอ่ะก็อย่างที่บอกยังไม่ได้เล่นอะไรเลยจ้าก็ตามนี้ เดี๋ยวก็น่าจะเท่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวออกก่อนออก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  น่าจะเท่านี้ แล้วเดี๋ยวจะโอ๊ยเผลอทุกทีเลย อืม น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวยังไงมาลองเล่นแล้วจะมารีวิวสุดท้ายต่อบ๊ายบาย